สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อัดวิดีโอไม่เจอหน้ากันนะ เบลจะมาทำความสะอาดเจ้าโลเฟอร์สีขาวของเบลนะคะเนี่ยค่ะสภาพรองเท้าขาวเกือบปีแล้วก็ใช้แบบใช้สมบุกสมบันมากเลยนะทุกคนคือเบลใส่ไปทำงานแบบแทบจะทุกวันมีใส่แบบทุกอาทิตย์แน่ๆนะคะ อันนี้ก็เป็นรอย หนังนะมันก็ย่นจากการที่เราใช้งานนะคะแต่คือโดยรวมอะสมมติเนี่ยเบลวางไกลๆใช่ไหมมันก็ เอาจริงๆไม่ค่อยมีก็ไม่ได้ดูแย่ขนาดนั้นนะ <laughs> เออแล้วถามว่าเบลเคยส่ง Spa ไหมไม่เคยนะคะคู่นี้คือไม่เคยส่ง Spa ใช้งานเนี่ยอืมก็มีคราบนะไม่ไม่เคยทำความสะอาดเคยทำความสะอาดก็แค่เอา ทิชชู่เปียกนะคะมาเช็ดเช็ดบ้างนะแต่เพื่อนๆก็จะเห็นนะเนี่ย ข้างหลังส้นก็คือแบบใช้เต็มที่อะทุกคนเบลไม่ได้ไปแปะกันลื่นอะไรเพิ่มนะคะก็ใช้งานเข้าไป นะ เนี่ย ตรงนี้ก็ จะเห็นว่าเริ่มเริ่มมีกาวเพเยอขึ้นมานะเพราะว่าถ้าอย่างอันเนี้ยก็เรียบดีมันก็จะแบบไม่หลุดนะอันนี้ก็เริ่มมีหลุดหลุดมาบ้างเนาะ อืมคู่นี้ราคา จำไม่ได้อะน่าจะถ้าประมาณสามหมื่นกว่าสี่หมื่นนะคะถ้าซื้อดูไบคิดว่าอาจจะประมาณสักสี่หมื่นอะ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองทำความสะอาดกันเดี๋ยวขอ เอา พวก แหวนแล้วก็ กำไลออกก่อนนะคะรวมถึงนาฬิกาด้วยนะคะเอาออกก่อน วันนี้ที่เบลจะทำความสะอาดเนี่ยคิดว่าจะลองพยายามเอ่อ เช็ดถู ลบพวกรอยดำๆสภาพด้านในนะคะ อืม ด้านในก็ ดำๆนิดหน่อยนะ
พวกนี้เป็นรอยที่ Baby Wipe ลบไม่ออกแล้วนะคะ
ถามว่าเบลมีเดินลุยน้ำไหมไม่มีนะคะแต่ว่าเดินบนพื้นเปียกบ้างไหมก็คือมีบ้างนะคะเวลาแบบพื้นแบบแฉะๆฝนตกอะไรอย่างเงี้ยคือน้องไม่ได้บอบบางขนาดแบบโดนน้ำไม่ได้นะแต่ก็คือแบบไม่ใช่เอาไปแช่น้ำหรือว่าโดนแบบจนลุยน้ำขึ้นมาไม่มีนะคะมีแค่แบบว่า นิดเดียวที่แบบพื้นมันแฉะๆอะไรเงี้ยแต่ไม่ถึงขั้นแบบเปียกนะไม่เคยขนาดนั้นนะคะ โอเคมาอุปกรณ์ก็คือเดี๋ยวมี แปรงนะคะ ขนหมา Sandal Soap อุปกรณ์ทุกอย่างก็หาซื้อง่ายๆได้ใน Shopee นะคะ ร้อยกว่าบาทสองร้อยจำไม่ได้ละมีผ้า นะคะแล้วก็มีฟอกกี้นะคะไว้ฉีดน้ำเริ่มกันนะคะ step แรกเนี่ยก็คือแปรงนะคะก็ปัดฝุ่นออก เสร็จแล้วก็ ผ้านาโนนะคะ ถูจริงรอยดำมันก็พอเริ่มออก นิดนึงเนี่ยตรงนี้ของเบลจะมีรอยดำปื้นใหญ่ตรงนี้อยู่นะไม่รู้ว่าไปโดนไปโดนอะไรมานะ เนี่ย น้ำอะไรเงี้ยไม่ออกนะคะ ก็ เราจะใช้ ตัวนี้นะคะเอามาขัดกัน ก็วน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  ดูกันนะว่า ไหวไหม อืม รอยก็ หายออกไป ทันตา ก็ทำอย่างเงี้ยนะแล้วก็ขัดขัดต่ออันเนี้ยนะจากมุมดำๆ ส่ง Spa ทีหนึ่งมันก็หลายพันใช่ไหมอันนี้เบลก็เลยลองทำดูนะคะว่าแบบเอ๊ะทำเองเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงบ้างแต่ ถ้าใครไม่มีเวลาก็ส่ง Spa ไปเลยก็ได้เหมือนกันนะคะเนี่ยก็ดำๆออกมาคราบดำๆเขาก็ออก ตัวนี้รุ่นแองคอล่าก็ต้องระวังซอกตรงนี้นิดนึงนะคะก็ต้องเช็ดให้มันสะอาดๆเข้าไป เนี่ยเนี่ยเนี่ยซอกตรงนี้นะเรา เป็นไง โอ้ ก็สะอาดนะคะออกมาก็คือแบบว่าขาวขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะคะของเบลมอง ด้วยตัวเองนะขาวขึ้นมาเลยนะคะตรงนี้ แต่ตรงเนี้ยคิดว่า ไม่ออกแล้วตรงนี้มันเป็นสีถลอกไปแล้วนะคะก็เดี๋ยวเบลคงซื้อสีนะคะแล้วก็ค่อยมาป้ายซ่อมทีหลังนะคะ วันนี้เราก็ทำความสะอาดกันเบาไปก่อนนะคะ สองข้าง อันนี้ เดี๋ยวเรามาทำความสะอาดข้างนี้กันต่อนะคะแล้วเดี๋ยวเบลก็จะขัดข้างในนะคะ คือถ้ารองเท้าเราไม่ได้เป็นเยอะอะแล้วเราแค่เก็บความ สะอาดเล็กๆน้อยๆเบลก็ ทำเอาเองนะคะมัน เนี่ย อันนี้ไม่ได้มีสปอนเซอร์อะไรใดๆนะคะก็เอามาแชร์แล้วก็ใช้รองเท้าตัวเองเนี่ยจริงๆให้ดูเลย สะอาดขึ้นกว่าเดิมนะแต่ว่าก็จะมีด้านหน้าที่เดี๋ยวอย่างที่บอกค่ะเราต้องซื้อตัวสีมาแต้มนะคะเพราะว่าตรงนี้เป็นสีถลอกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ถัดมาเดี๋ยวเราก็ ทำความสะอาด ด้านในกันต่อค่ะทำความสะอาดด้านในแล้วก็ด้านหลังนะ ด้านหน้าก็โอเคเรียบร้อยประมาณนี้ขอฉีด อีกทีหนึ่งสำหรับด้านหน้านะ ล้าง สุดท้ายแล้วก็เอาผ้าอีกผืนนะคะสะอาดๆเช็ดเข้าอีกที เป็นอันเรียบร้อยนะคะทำความสะอาดรองเท้า ส้น ก็ แปรงเดิม ส้นก็ไม่ทำเยอะนะคะเพราะว่า ไม่ยังไงก็ยังไม่ได้เปลี่ยนส้นอะไรอยู่ดีนะแค่ ล้างคร่าวๆนะคะ อันนี้ก็ เดี๋ยวไปตากนะ ส้นอีกข้างไม่มีอะไรส้นเราแค่ล้างเฉยๆ โอเค นี่นะคะ ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ คลิปวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ให้เพื่อนๆดูกันที อย่างที่บอกว่าสีถลอกอันเนี้ยเดี๋ยวซื้อสีมาแต้มเอานะ ตอนส่วนตอนนี้ก็ไอ้รอยดำๆค่ะ พวกดำๆก็หายหมดแล้ว ฮะ ประมาณนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เบลด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ลืมบอกหลังจากนี้ก็คือเอาไปตากแดดนะคะทุกคน เอาไปตากแดดให้มั่นใจว่าน้องเขาแห้งสนิทดีนะคะ เนี่ยรอยคราบดำๆก็หายไปหมดละ ก็เป็นที่น่าพึงพอใจนะคะ อืม กลับมาสวย